สวัสดีค่ะ Enjoy Lifestyle in Denmark ค่ะ
สวัสดีอีกรอบนึงนะจ๊ะเด้อ
อ๋อยังไม่อีกรอบ
สามสหาย
สามสหายค่ะ ป้าดโทรศัพท์อันจอยซีมานี่ซาขี้ฝุ่นเกาะ
หัวหลอกกันอยู่สองคนจอยสี
อันไปจ้าสิพาไปตามล่าหาเห็ดจ้าไปลุ้นกันนะจ้าว่าสิได้บ่เนาะจ้าเนาะไปแล้วค่ะ ไปไปไปตามไปดูค่ะ
พี่ยังไม่ได้นี่เลย
จ้า
เอาเลยใครจะเอาก็เอา
จ้ามาพอจ้าเห็ดผึ้งจ้าโอ้ยเอือกพุ่นจ้าโอ้หมวกหลุดจ้า นี่ละจ้าได้แล้วจ้า ไปต่อค่ะอุ้ยมาเจอเห็ดผึ้งหวานจ้า อือหือเบิ่งแน่นี่จ้าตุปุอยู่จ้าสวยค่ะ ไปจ้าไปหาต่อจ้า มีอีกบ่ค่ะอื้อหือปาดอันนี้ เจ้าของป่ามันกินแล้วจ้ะ อันนี้ก็กินแล้วไปจ้าไปหาต่อเนาะ มาเบิ่งจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพออีกแล้วจ้าเบิ่งแน่พุ่นอุ้ยจะสิงัดขึ้นมาให้เบิ่งอุ้ยอื้อหือจ้าเบิ่งนั่นว้ายสวยงามค่ะก็ไฟก็ไฟอุ้ยไปจ้าไปต่องามคักจ้าอีกแล้วจ้าอุ้ยอุ้ยนะอื้อหือพุ่นนะจ้าสวยบ่กระจังจ้ารอยเจ้าป่าสวยไปกินหาต่อจ้า ดอกนี้จ้ะนอนอยู่จะงัดขึ้นมาเบิ่งกันอุ้ยเอาได้อยู่จ้ะไปกันมึงนะขาเป็นแน่นอยู่จ้ะต่อจ้ะไปต่อดอกน้อยจ้ะหืมดอกน้อยแน่ๆจ้ะปาดเบิ่งอันนี้จ้ะห้อยคนมาตัดเอาปาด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 ดอกปักไงนึงจ้ะแต่สะอ่อนเนาะนี่อย่างนี้คะโอ้ยอันนี้ก็เลือตะขาจ้ะขาก็เอาคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ
ไว้นี่ไม่กะว่าจะไม่ตามกินแต่มาตามกินได้โอกาสมาตามกิน
ยางแตกสวดๆในป่าอยู่เด้อจ้าเด้อดินมันบ่ซุ่มแม่ป่านี่แม่ดินบ่ซุ่มพะนะพี่เอ็นอย่าพ่อแล้วแต่พ่อแต่ดอกงามๆทั้งเฮาเดี๋ยวว่าพ่อหยังจอยแห้งคักยางทั่วป่าบ่พ่อฮอดดอกเห็ด
กี้ตัดไอ้นั่นไว้ ไว้อะไรนะไว้เย้ยคนบางคน ตัดไอ้อะไรนะขาเห็ดอะ ส่วนมีคนบางคนไปอุ้ยมีคนมาแล้ว
อ๋อตัดโชว์ไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือคนบางคนเดี๋ยวจะกรี๊ด
<laughs> กลัวไปทับเห็ดกลัวเห็ดแตก ใหญ่ค่ะ สวยค่ะ วันนี้พี่พร
สวยสวยพี่พรจัดหนักจัดเต็ม
จัดหนักจัดเต็มไปจ้ะไปไปไป
พี่พรเราขอ
เราก็เจอค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยสวยค่ะ สวย <laughs> สวยจริงๆค่ะ เดี๋ยวจะหาว่าสวยไม่เตือน สวยค่ะ สวยมาดูค่ะ
ต้องลุมค่ะ
มันลุมค่ะ มันลุม
โอ้ยสวยจริงๆด้วย
สวยค่ะ เห็นไหมคะ
โอ้ยขาอวบขาอวบขาอวบ
ขาอวบอวบขาสวยๆก็พอไหวจ้าปุ่นนะอุ้ยสวยงามจ้าสวยงามตามท้องเรื่องนะคะ <laughs> นะ เอียพรเอียพรเพิ่นมากรีดซอยจ้ะ <laughs> เพิ่นมาเป็นกำลังเสริมให้จอยจ้ะไปไปบัดนี้สวยค่ะเบิ่งเนี่ยอวบๆใหญ่ๆค่ะว่าเป็นตะเล็ดต้น <laughs> ว่าได้พ่อดอกไงได้กินน้ำกระเจ้ากรีดแต่น้ำเห็ดกระเจ้าว่าเนี่ยกรีดเองว่าติอุ้ยสวยจริงๆค่ะ สวยจริงๆเลิศปิดไว้จ้ามาเบิงค่ะมาเบิงค่ะ มาดามเห็ดเพิ่นสิมาเบิงเห็ดจอยค่ะ งามเนาะ
งามงาม
สวยงามมากจ้ะสวยค่ะ
ป้าติโทอยากพอนำเด้
<laughs>
อยากจกนะแม่อยากได้
อยากจก <laughs> อยากจกดอกใหญ่ๆจ้ะ
จกดอกใหญ่
ไปจ้าไปหาต่อเห็ดผึ่งเลือดจ้ะโอ้ยติดงันหากใหม่จ้ะเอาโอ้บ่ได้แถมอีกดอกหนึ่งติดหากใหม่อุ๊ยสองดอกติดกันสามดอกจ้ะเบิ่งดอกนี่จ้ะอ้ายเบิ่งแน่จ้ะสวยค่ะอุ๊ยเบิ่งแน่จ้ะสีสัน จ้าไปต่อมาพออีกแล้วจ้าเบิ่งแน่นี่นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะตุปุติปิเบิ่งแน่จ้ะนี่ละแกงแสบแกงนัวแกงบานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสะอ่อนคักจ้ะเบิ่งเบิ่งอีกสองดอกช่างดีจ้ะอุ้ยพุ่นน่ะอีกดอกหนึ่งตะหนาพุ่นเอา นี่จ้า อีกดอกหนึ่ง เอ้า สองดอกติดต่อกันจ้ะ แม่นแต่ดอกหนึ่ง อุ้ย สามดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮะ นึกว่าสองดอกจ้ะ บ่แม่นตะนี่ สามดอก อื้อหือ คันเพิ่นได้เกิด เพิ่นเกิดเป็นกลุ่มนะจ้ะ เด้อ เห็ดอันนี้ เห็ดเผิ้งเลือดจ้ะ แม่นี่ อุ้ย ตาสะออนบ่จ้า พุ้นน่ะอีกดอกหนึ่ง ตั้งโดดเดี่ยวอยู่พุ้นจ้ะ เอาเพิ่นก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิบ่มีหมู่ เอาเพิ่นเมือบ้านนำ อื้อหือ นี่จ้ะ สวยค่ะ สวย แต่ละมื้อนี่บ่เฮ็ดหยังจ้ะ พาเข้าป่าหาเห็ดอย่างเดียวนะจ๊ะเนาะ เบิ่งแน่นี่จ้า ว้าย มีเจ้าของป่าอยู่นำจ้ะ <laughs> เจ้าของเห็ดไปไปเจ้าน่ะ มาหากอดหาดมหยังอยู่นี่ มันดอกใหญ่อยู่จ้ะ โพดโพดโพดจ้ะโพด มาเด้อจ้าเด้อ Enjoy Lifestyle in Denmark พาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้า จ้ะ เห็ดเผิ้งขอกำ พี่ ตูดปูดอยู่ ดอกงามบ่จ้ะ ขาวบวบอ้วนๆ เนาะ หาต่อจ้ะ เบิ่งดอกนี้จ้ะ เห็ดเผิ้งเลือดอะ พี่ เห็ดตุปุอยู่จ้ะ งามคักเนาะ เฮ้ย อวบๆ อ้วนๆ จ้า เห็ดเผิ้งหวานจ้า เอ้า แข็งๆ จ้ะ จะไปหาต่อ ดอกนี้จ้ะ อุ๊ย ตะปูติปิ จะเปิดเพิ่นแล้วจ้ะ เอาเพิ่นซะ กำลังเกิดจ้ะ โอ้ย อันนี้จอยสิเก็บเอาไปเฮ็ดดองเห็ดเด้อจ้าเด้อ จอยสิพาเฮ็ดดองเห็ด น้อยๆ แน่ๆ น้อยๆ แน่ๆ เอาไปดองจ้ะ ดองไว้กินหน้าหนาว อันดองกะดอง อันแช่แข็งกะแช่แข็งนะจ๊ะเนาะ ดอกหนึ่งจ้ะ ขาวๆ อวบๆ นี่ละ ให้จ้ะ ตุปุอยู่เนาะ อุ้ย ฮะ เขี่ยมาถืกเพิ่นจ้ะ มันกำลังออก ดินมันกำลังซุ่มเนาะจ้ะเนาะ ไปไปไป เดี๋ยวสิมาหาหยัง มันน้อยโพดจ้ะ หาหม่องอื่นเนาะ เจ้าสิพาเขี่ยเบิ่งอันนี้จ้ะ เห็นบ่เพิ่น เพิ่นหลีอยู่หั่นน่ะ คักแท้เด้ มันอีเหยะอยู่จ้ะ หลีอยู่ ดอกตุปุติปิอยู่นะจ๊ะเนาะ เบิ่งนี่จ้ะ พุ้นน่ะ เบิ่งเพิ่นหลบอยู่พุ้นน่ะ อุ้ย ดอกบักใหญ่นึงจะแน่นๆ นะจ๊ะเด้อ ดอกงามขนาดเนาะ ไปจ้า ไปจ้า ดอกนี้จ้ะ นี่ พุ้นน่ะ คักบ่จ้ะ ดีอยู่ในดินพุ้นน่ะ นี่ พุ้นน่ะจ้ะ ดอกบักใหญ่ เบิ่งจ้ะ พุ้นน่ะ ว้าย อ้วนๆ จ้า อ้วนๆ ป่นเห็ดจ้ะ ป่นเห็ด นี่จ้า ไม่แอบอยู่ งามบ่จ้ะ เห็ดตุปุอยู่เนาะ หาต่อจ้า มาดามเฮ็ดจักเพิ่นไปย่างสวนใดจ้ะ บ่เห็นเพิ่นมานำกันกะ บ่ได้เอิ้นใส่กันอยู่จ้ะ ดอกนี้จ้ะ เจ้าของป่าเพิ่นซอยไปแล้ว มาดามไปทางใดก็จังเงียบๆ ย่างไปทางใดย่างเร็วๆ จ้ะ ดอกน้อยๆ จะงัดเอาจ้ะ สิไปดอง ดอกน้อยๆ แน่ๆ งัดเอาไปดองน้ำปลานะจ๊ะเนาะ สิพาเฮ็ดดองน้ำปลา มันดอกนี้จ้ะ โอ้ โอ้จ้ะ ดอกงามแต่ละ คักขนาด นี่บ่ บ่มีจ้ะ เบิ่งแน่ งามขนาดดอก นี่จ้ะ นึกว่าแม่นอีหยัง ฮะ เบิ่งแน่จ้ะ เอ้า ถึก มันยากยากจ้ะ นี่จ้า นางงามเพิ่น หัวก็สิหลุดแล้วจ้ะ ไปต่อจ้า ดอกนึงคือมันเหยียบเพิ่น น้อยๆ แน่ๆ นะจ๊ะเนาะ อันนี้บ่แม่น ดอกนี่จ้ะ แข็งอยู่จ้ะ แข็ง แข็งคัก ดอกใหญ่อยู่จ้ะ ไปจ้า ไป หาต่อ เบิ่งเลยจ้ะ ว้าย ดอกนี้ ดามเฮ็ดเพิ่นย่างเร็ว จักเพิ่นย่างไปทางใด เอิ้นใส่กันอยู่ก็เงียบ เอ้า ดอกอันนึงมันหลุดลงข้างล่างจ้ะ งามนี่จ้ะ ดอกแน่น ดอกงามดีขนาดจ้ะ เบิ่งดอกนี้จ้ะ พุ้นน่ะ ดอกเห็ดดอกตุปุติปิอวบๆ อันๆ จ้ะ ดอกงามอยู่ สองดอกนี่จ้ะ น้อยๆ ตุปุติปิ เอ้า ดอกกระเนียน จี้เพิ่นกินจ้ะ เอ้า จี้กิน เอา อันนี้เอาออกไปซะ พวกเจ้าซะ แต่ว่านี่ฉันเอาค่ะ ดอกน้อยๆ นี่แน่ลี่อยู่ข้างล่างนี่จ้ะ น้อยๆ นี่แน่ ฉันก็งัดเอาเธอไปดองค่ะ ดองเห็ดแซ่บๆ เบิ่งเห็ดก้นหมูจ้ะ เอา อันนี้เปื่อย เขากินไปแล้ว ดอกนี่คืออยู่ใต้ขอนไม้ เจ้าก็ได้ อุ้ย จ้า ปาด ดอกแน่น ดอกแข็งคักจ้ะ โอ้ย มาดามเห็ดก็เสียไปไสน้อนะ แต่ว่า อันนี้ขามันก็จะไปดองใส่กันจ้ะ งามบ่ โอ้ คือผู้หายแท้ บ่เอา บ่เอา นี่ดอกหนึ่งจ้ะ อุ้ย มาสร้างว่า <laughs> ดอกบักงามเลยจ้ะ แม่จ้า อุ๊ย อันงามงาม มึงอันนี้จ้ะ มึงอันนี้ คักขนาด แกงแซ่บคักปะทั่วจ้ะ ตุ่มๆ อวบๆ นะจ๊ะเนาะ สองดอกนี่จ้า นะ งามขนาด ดอกนี่ อุ้ย เจ้าปลาซอยไปครึ่งหนึ่งจ้ะ กระซัง ยังแข็งอยู่จ้ะ เอาคือเก่า เบิ่งนี่จ้ะ อุจุอีปิ แม่น บ่แม่นดอกน้อยๆ เด้นี่จ้ะ งัดขึ้นมาก็ใหญ่ นี่ค่ะจ้ะปะ ดอกนี่จ้ะ เฮ้ย แข็งปังเลยจ้ะ อวบหลายจนแตก สะออนนะจ๊ะเนาะ อันนี้จ้ะ ไม่เบิ่ง อวบจ้า ดอกเล็กงามขนาดนะจ๊ะ เอา อันนี้ก็แม่นหน่อยโพด <laughs> ไปงัดแล้วก็ต้องเอาจ้ะ ดอกน้อยๆแน่ๆจ้า พุ่นน่ะ แพท แพท นี่เสียงเจียวๆไปทางใดแล้ว มาดามเห็ดไหม จ้า ดอกนี่พุ่นน่ะ ตะปุติปิเนาะจ้ะเนาะ ดอกแข็งๆจ้ะ ดอกเห็ด น้อยๆแน่ๆนี่ เห็นบ่นี่ จะไปดองน้ำปลา แม่นี่จ้า ตะปุติปิ ดอกงามเลยจ้ะ ดอกแข็งๆ นี่จ้ะ นางงามของเรา นี่จ้ะ เห็นบ่นี่ พุ่นน่ะ งามคักบ่จ้า พุ่นน่ะ ใส่เบิ่งจ้ะ พุ่นน่ะ เงาขาเพิ่น อันๆจ้ะ พุ่นน่ะ คักขนาดจ้ะ โพดเนาะจ้ะเนาะ พุ่นน่ะ อุ้ย แข็งดอกงาม เอาปะโถ คักๆจ้ะ คักๆ ไปหาต่อ แม่นอยู่ ไปจ้ะ หาไปหามาหิวข้าวแล้ว สิพากันกลับบ้านไปตำบักหุ่งแล้วจ้ะ ตาลายแล้ว กลับบ้านไปตำส้มตำจ้า หิวข้าวแล้วจ้า ค่ำแลงมาแล้ว อุ้ย